สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SIN football กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนนี้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้กลับมาลงเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดกลางสัปดาห์ลงเล่นกันอีกด้วย ซึ่งเราไปดูผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ ห้า กันก่อน ทีมอาแจ็กซ์แพ้ทีมเบนฟิก้า ศูนย์ ประตูต่อ สอง ทีมกาลาตาสราย แพ้ทีมยูยองแซงชิลัว ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ทีมโอลิมปิกมาร์เซยชนะทีมนิวคาสเซิล สอง ประตูต่อ หนึ่ง ทีม manchestercity แพ้ทีมเลเวอร์คูเซน ศูนย์ ประตูต่อ สอง ทีมโบโดกลิมแพ้ทีมยูเวนตุส สาม ประตูต่อ สอง ทีมดอร์ทมุนด์ชนะทีมเบียเรล สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ทีม chelsea ชนะทีมบาร์เซโลนา สาม ประตูต่อ ศูนย์ ทีมนาโปลีชนะทีมคาราบัก สอง ประตูต่อ ศูนย์ ทีมสลาเวียปรากเสมอกับทีมแอตเลติกบิลเบา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ทีนี้เราไปดูผลบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดกลางสัปดาห์กัน ทีมนอริชเสมอกับทีมออกซฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทีมวัตฟอร์ดเสมอกับทีมเปรสตัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทีมสวอนซีแพ้ทีมดาร์บี้เคาน์ตี้ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ทีมสโต๊กชนะทีมชาร์ลตัน สาม ประตูต่อ ศูนย์ ทีมเฮาแพ้ทีมอิปสวิช ศูนย์ ประตูต่อ สอง ทีมมิดเดิลสโบรแพ้ทีมโคเวนทรี สอง ประตูต่อ สี่ ทีมเซาท์แฮมป์ตันชนะทีมเลสเตอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ คราวนี้เรามาดูตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ ห้า ที่ลงเล่นเมื่อคืนนี้กันก่อน ทีมจ่าฝูงก็ยังเป็นทีมบาเยิร์นมิวนิก สี่ นัด สิบสอง แต้ม รองจ่าฝูงทีมอาร์เซนอล สี่ นัด สิบสอง แต้ม ทีมอินเตอร์มิลานเป็นทีมอันดับที่ สาม สี่ นัด สิบสอง แต้มเช่นกัน อันดับที่ สี่ เป็นทีมดอร์ทมุนด์ ห้า นัด สิบ แต้ม ทีม chelsea ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ ห้า ห้า นัด สิบ แต้ม อันดับที่ หก เป็นทีม manchestercity ห้า นัด สิบ แต้ม อันดับที่ เจ็ด เป็นทีมปารีสแซงต์แชร์แมง สี่ นัด เก้า แต้ม ทีมนิวคาสเซิลเป็นทีมอันดับที่ แปด ห้า นัด เก้า แต้ม ส่วนทีมเรอัลมาดริด ทีมลิเวอร์พูล ทีมกาลาตาสราย มี เก้า แต้มเช่นกัน ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพล่าสุดกันบ้าง ทีมโคเวนทรีเป็นทีมจ่าฝูง สิบเจ็ด นัด สี่สิบ แต้ม ทีมสโต๊กเป็นทีมรองจ่าฝูง สิบเจ็ด นัด สามสิบ แต้ม อันดับที่ สาม เป็นทีมมิดเดิลสโบร สิบเจ็ด นัด สามสิบ แต้ม อันดับที่ สี่ เป็นทีมอิปสวิช สิบหก นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม ทีมเปรสตันเป็นทีมอันดับที่ ห้า สิบเจ็ด นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม ทีมบริสตอลซิตี้เป็นทีมอันดับที่ หก สิบหก นัด ยี่สิบหก แต้ม และทีมดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นทีมอันดับที่ เจ็ด สิบเจ็ด นัด ยี่สิบหก แต้ม และนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ